อ๋อ
มีคอนโซล
มันมึงอ่ะ ไม่ต้องขอคือหรอก มีคนทายผลมาทั้งหมดหกสิบสามคน
อืมทายว่าแฟลชได
ที่ทายถูกว่าแฟลชไดรฟ์จะชนะ
สองศูนย์
ใน วันนี้สองต่อศูนย์เกม
อืม
นะครับ เพราะว่าผลออกมาแล้วจากการแข่งขันเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นแฟลชไดรฟ์ชนะไป สองศูนย์ นะครับ
อืม
เราก็จะเอาทั้งหมด หกสิบสาม คนนะครับ มาจับฉลากกันด้วยโปรแกรมเดิมครับ คือ random dot org ครับ แสนแต่หนึ่งยัน หกสิบสาม
อืม วันนี้เกมสองใช่ไหมเขาชนะกันสามสิบสองต่อสามก็ สามบวกสองได้ห้าห้าบวกสามได้แปดเอาแปดครั้ง
แปดครั้งนะสำหรับการ generate ในรอบนี้ครับ ผมใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
นี่คือรายชื่อทั้ง หกสิบสาม คนนะฮะเขาส่งมาให้ผมแล้ว เยอะมากเลยนะครับ มีมากมายครับ แต่ว่าถ้าเกิดได้เบอร์หนึ่งนี่เดี๋ยวตัดสิทธิ์ทิ้งนะฮะยศสิทธรฤทธิสอนธนูนะฮะ
สถานุเอาออก
ไหนวะ
น้องตั้มครับเอาออก
อันนี้นี่เอาออกนะฮะ นี่นี่นี่ด้วยนะฮะ โดนเยอะฮะ ใครที่เป็นชื่อทีมงานเราตัดออกทิ้งเสียหมดนะฮะ ไม่สนใจไม่ให้ไปแย่งกับทางด้านของ ทางด้านของผู้ชมดีกว่า พวกนี้นี่ชอบแย่งเนี่ย ก็ <laughs> ทั้งหมดมันคุยกับแฟน
generate
มันคุยกับแฟน
generate แปดครั้งลุย
รู้สึก ผมรู้สึกลำบากใจมากเลยเมื่อน้องผมมาอยู่นี่แล้วไม่สามารถกินข้าวเองได้แล้วไม่มีคนป้อน เย้เย้เย้ คุยผ่านอะไรอ่ะ สกายหรือว่า เออได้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 
แปดครั้ง
เออแยกกันทำงานว่ะ แปดครั้งนะ
เออ
อ่าครั้งแรกครับ ออกมาเป็นห้าห้าครับ ห้าสิบห้านี่ใครอ่ะ โมโนโอเคซีนะครับ ยังไม่ได้นะครับ ผมจะ generate หมดแปดครั้ง
เหลืออีกเจ็ด
เหลือเจ็ดครั้ง
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง ห้าเอ็ด
ห้าสิบเอ็ดครั้งที่สาม
ครั้งที่สาม ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดเออ
ครั้งที่สี่ครับ
เจ็ดโอ้โหมันน้อยลงเรื่อยๆสิบเจ็ด
เจ็ด ครั้งที่ห้าครับ สิบเจ็ดครับสงสัยเจ็ดเจ็ดเจ็ดอยากจะนะ
ค่ะ ครั้งที่หก
ครั้งที่หกครับ สี่สิบห้านี่ใครครับ มาดูกันครับ สี่สิบห้าคือคุณณัฐพัฒน์
ณัฐพัฒน์ ไม่ได้นะ
พนมมายังไม่ได้นะ ยังไม่ได้นะ
เหลืออีกสองครั้ง
ครั้งที่เจ็ด
อ่า
หกสิบเอ็ดยังไม่ได้นะครับ
โอ้ยเริ่มลุ้นเข้ามา
หกสิบเอ็ดอยู่ไหน อยู่นี่ อืม ครั้งสุดท้ายครับ ที่จะตัดสินว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่จะได้ครับ
อาจารย์อาจารย์
ซึ่งต้องบอกว่า
อาจารย์ซีรีส์ของโมบ้านี่นะ
มันไม่ได้ว่าไม่ไม่ได้หมายความว่าคนที่เรากดไปแล้วจะไม่ได้นะ มันมีสิทธิ์ที่จะได้อยู่เหมือนกันนะครับ
อ่า
เอาละครับ ครั้งสุดท้ายครับ จับตาดูดีครับ หนึ่ง สอง
สี่สิบสาม
สี่สิบสามครับ ผู้โชคดีของเราคือหมายเลข สี่สิบสาม ครับ หวยที่ออกครับ เอิร์ตี้ อริสโตโมเมนต์ครับ
เฮ้ยอริสโตเหรอ
อริสโตไหนวะ
อริสโตที่เป็นนักแข่งอ่ะ
ใช่เหรอ
เออเอสเคไฟป่ะ
ใช่เปล่าวะ
ใช
ที่เคยอ่ยู่แบ็ควีนนะ
เออ
อันนี้ Facebook เขาเลยเหรอ
น่าจะอย่างนั้น
ว่างเจาะแป๊บ เฮ้ยใช่นี่หว่า เฮ้ยใช่นี่หว่า
นั่นไงใช่ด้วย
นะครับใช่นะครับสำหรับทางด้านของอริสโตนะถ้าดู
เฮ้ยอยู่ทีมไหนแน่วะงง
เขาตอนแรกเขาอยู่แบ็กบีนแล้วเขาก็มา
อะไรอ่ะ เปลี่ยนเป็น โอ อาร์ จี ก่อน
อ๋อโทษโทษโทษ
เออ ก็สำหรับอเลสโตนะคะติดต่อมาที่
อืม เปล่า ครับ
inbox ของทาง Facebook ของ อี แอล จี ทู Team ด้วยนะ
ครับถ้าดูอยู่นะก็คุณเป็นผู้โชคดีนะครับสำหรับอริสโตที่ถ่ายว่าแฟลชได้ชนะสองเกมในวันนี้และรับเสื้อของโทโมดาจิในซีรีส์ของโมบ้าซีรีส์ Limited Edition นั่นเองนะครับยังไงก็ติดต่อมาใน
อืม อ่า
inbox ของ อี แอล จี ของเราด้วยก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท คอม สแลช อี แอล จี ทู ทีม นั่นเองครับแล้วก็
บอกชื่อจริงที่อยู่ที่ส่งของไปให้ได้
บอกชื่อจริงกับที่อยู่มา ใช่ครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะ
อืม
มอบของไปให้นั่นเองนะครับยังไงก็ยินดีด้วยครับคุณลิโซ่แล้วก็ยังมีอีกหลายตัวที่ยังจะพร้อมแจกอยู่
นี่แจกไปหกแล้ว
เหลืออีกหกเจ็ดแปดเก้าตัวนะครับยังไงก็ทุกวันครับแจกกันวันละตัวด้วยการทายผลง่ายๆแค่นี้ครับเพียงแค่คุณดูช่อง
เหลือ อีกเก้าตัว
อี แอล จี ที วี เท่านั้นเองครับแล้วรับรองได้ว่าคุณมีสิทธิ์ลุ้นเป็นหนึ่งในนั้นแน่นอนครับ นะครับยังไงก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมและร่วมเล่นกิจกรรมด้วยในวันนี้ครับยังไงวันนี้เนี่ยด้านของ อี แอล จี Talk เราน่าจะไม่มีใช่ไหมมีบ้างไหม
อืม หมีไม่ไหวแล้ว
ไม่น่าไหวผมเองก็ไม่น่าไหวเป็นไข้เหมือนกันไม่มีใช่ไหม อี แอล จี Talk ขอโนเนาะ เออเขาขอพักนะครับเพราะว่าเมื่อเช้านี้หมีติดภารกิจในส่วนรีบตื่นแต่เช้าเพื่อไปมหาลัยนะครับกำลังจะโดนไล่ออก
ไปเสียตังค์
เออโดนไล่ออก
ถ้าไม่เสียตังค์ก็ไม่ได้เรียน
อ๋อ เอาได้ข่าวจะโดนไล่ออกอะ ใบจบ ให้แล้วเหรอ นั่นไง ก็เขาแค่แค่พูดให้ดีใจเล่นว่าจะได้แล้วไงแต่จริงๆยังไง
อ่ะสำหรับคุณอลิสโตนะ อย่าลืม ส่งที่อยู่แล้วก็ชื่อจริงมาด้วยนะ จะได้ส่งของไปให้ถูก
ครับผมครับ
อ่ะโอเค
เดี๋ยวก็ ไว้ขอเป็นโอกาสวันพรุ่งนี้แล้วกันครับสำหรับรายการ อี แอล จี Talk วันนี้เราขออภัยด้วยนะขออนุญาตเลื่อนเพื่อนๆก่อนก็แล้วกันครับยังเพราะว่าวันนี้เราก็มีงานที่ต้องเคลียร์ด้วยแล้วก็อะไรด้วยนะครับ
ก็ไล่ให้ไปดู บี เค ที กับ บี บี เอส แล้วกัน
จบไปยัง
ยังมั้งเล่นอยู่มั้ง
ยังไม่จบนะฮะยังไงคู่ใหญ่ก็ยังมีอยู่ไปดูได้ทางช่องของ
เออ
แอล แอล Channel ครับยังไงไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับแล้วขอบคุณครับ
やらないか。やらないか。やらないか。ゆらりゆらり揺れている男心ピンチ、かなりかなりやばいのさ、助けてだりくらくらり。やらない。何もかもが新しい世界に来ちゃったぜ。たくさんのドキドキ乗り越え踏み越えいく。やらないやらないかやらないかやらやらかいかいこの想いは止められない。もっともっと落ちてパワーキラリンリンチョと危険やらない。